สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวลาวจะพามาต้มยำจ้าพี่น้อง ต้มยำปลาอะไรรู้ไหมคะ อันนี้ค่ะ ปลากระพงเด้อพี่น้อง นี่ สาวลาวตัดเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหัว มีทั้งเนื้อนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี อันนี้คือมะเขือเทศ อันนี้หอมแดงค่ะ หอมแดงนะคะ ต้นหอมชี แล้วก็มีใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีใบกะเพรานิดนึงค่ะ นี่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้พริกจ้ะ เดี๋ยวเราไปบุบก่อนนะคะ เพราะว่าต้มยำอ่ะ ให้ต้มยำแบบประมาณได้ที่แล้วสุกเรียบร้อย เราก็ค่อยทุบอันนี้ลงไปนะคะ พริกขี้หนูกับพริกแดงค่ะ สาวลาวใส่ผสมกัน นี่ขาดไม่ได้ก็คือพริกป่นนะคะทุกคน เนี่ย ต้องใส่พริกป่นด้วยจ้ะ นี่วันนี้สาวลาวใส่เห็ดนำจ้ะพี่น้อง เห็นบ่คะ เดี๋ยวไปดูน้ำซุปที่สาวลาวต้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูเลยน้ำที่เราจะทำต้มยำนะคะ นี่ค่ะ ข่าตะไคร้สาวลาวใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็มีมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปแล้ว ต้มประมาณสัก 5 ถึง 10 นาที แล้วค่อยตักอันนี้ออกไปนะคะทุกคน อันนี้สูตรสาวลาวเองนะคะ คนอื่นทำ <laughs> อาจจะบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่สาวลาวจะเฮ็ดสูตรนี้ค่ะ ต้มสมุนไพรให้ได้ที่หรือว่าให้หอมก่อน แล้วเราก็ตักนะคะ ตักออกให้หมดเลยค่ะ นี่เห็นไหม สาวลาวใส่เป็นใบเลย ตะไคร้ก็บ้านเรา ข่าตะไคร้บ้านเราหมดเลย หอมมากเลยค่ะทุกคน สบายดีเมืองนอกเมืองไทยและฝั่งลาวเด้อทุกคน เพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ สาวลาวจะมาต้มปลากระพงจ้ะ ต้มยำปลากระพงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ หลังจาก 10 นาทีหรือว่า 5 นาทีผ่านไป สาวลาวก็เอานี่ตักออกเลยนะคะ เนี่ยตะไคร้ของเราเนี่ย <laughs> สาวลาวใส่เป็นใหญ่ๆไปเลยจะได้หอมๆ นี่ จะได้ไม่ต้องเกะกะมากจนเกินไปนะคะ เอาไว้แต่ผักชีพอ เดี๋ยวเอาปลาลงไปเลย เยอะ ไม้ข่อยอยู่หน้าห้องเจ้าหรืออยู่ตรงนั้น เห็นบ่ไม้ ไม้เซลฟี่ข่อย บ่เป็นหยังไง เราข่อยหยิบเองก็ได้ เห็นไหมคะ ใส่หัวลงไปก่อนเลยค่ะ <laughs> เอาหัวลงไป เอาหัวปลาลงไปนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี่ว่าใส่หัวลงไป <laughs> ขอโทษขออภัยจ้า เว้าเล่นเด้อ เว้าหยอกหยอก เว้าแบบบ้านๆเฮาเนาะ ก็จัดแล้วเนาะพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ตามด้วยขนมก้อนจ้าพี่น้อง หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ มันมากค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำปลาลงไปหน่อยนึงค่ะ ตอนต้มแรกๆสาวลาวใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เล็กน้อยที่เราค่อยชิมไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ปล่อยให้เขาเดือดไปก่อนไม่ต้องทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแรงมากเราก็บุบพริกลงไปนะคะ เดือดสักประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็เบาไฟลงไปนิดนึงนะคะ ค่อยๆตักฟองออกค่ะ นี่ออกไปเลยนะคะ เร่งไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ชิมดูว่าพอหรือยัง โอเค ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ใส่ลงไป
พยายามอย่าคนบ่อยนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเปื่อยค่ะ
เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ โอเค ตามด้วยบีบมะนาวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มากน้อยแล้วแต่เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ว้าว มะนาวน้ำเยอะจริง เมื่อเช้าก็ไปถอน ใส่มะนาวค่ะตอนสุดท้าย อร่อยมากแน่นอนจ้าทุกคน ได้ดูอีกรอบหนึ่ง
เสร็จแล้วพร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บนะคะ นี่สาวลาวก็จะตักใส่ถ้วยประมาณนี้ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ถ้วยเล็กนะคะ ชามใหญ่มากเลยค่ะ สำหรับวันนี้สาวลาวก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี